สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 325 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงร9รุ่นพลังแผ่นดิน ปี 2554 ซองเดิม สภาพสวย สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมพร้อมใช้ด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ ซองเดิมนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญทรงผนวดในหลวงร9รุ่นพลังแผ่นดินนะคะซองเดิมๆเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชปี 2521 เนื้อทองแดงหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกสภาพสวย เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเล็กพระพุทธชินราชปี 2500 วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกเนื้อทองเหลืองกระไหลทองสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับพระกิ่งเล็กพระพุทธชินราชนะคะวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโตวัดลาหุนจังหวัดสิงห์บุรีเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสภาพเดิมๆเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโตวัดลาหุนนะคะเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสร้างชาติปี 2482 เนื้อทองแดงสภาพดีมากปลุกเสกพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชาค่ะ พิธีดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญสร้างชาตินะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันเสาร์ปี 2500 กระไหลทองหลังยัน 25 ศตวรรษปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยมากสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เป็นพระปกวันเสาร์นะคะ สวยจริงค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระประจำวันเสาร์ปี 2500 กระไหลทองสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อชินราชพิมพ์เข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมปี 2493 เนื้อทองผสมสภาพใช้นะคะแต่พระยังสวยค่ะ เก่าด้วยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหล่อชินราชนะคะพิมพ์เข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2552 เนื้อทองแดงกระไหลนาคสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะสำหรับเหรียญสวยๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะกระไหลนาคสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนเนื้อทองผสมหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สภาพสวยเก่าน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก่ามากเลยนะคะ เป็นเนื้อทองผสมนะคะสำหรับเต่าเก่าๆตัวนี้นะคะ สวยค่ะค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลังอกเราออกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ปี 2498 เนื้อทองผสมสภาพสวย สภาพสวยนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญเก่ามากด้วยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลังอกเรานะคะ สภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 500 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทปี 2504 เนื้อฝาบาทสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะ วัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะคะ สภาพเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 2,500 ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์ตะกั่วหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทสภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ไม่ค่อยเจอนะคะ นานๆจะได้มาสักตัวนะคะสำหรับสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ พระเดิมๆพระในบ้านเลยนะคะ ค่ะสำหรับสิงห์ตะกั่วหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะคะ สภาพเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2512 เนื้ออัลปาก้าบรรจุกิ่งสภาพสวย สวยนะคะสำหรับองค์พระหลวงพ่อโสธรนะคะ ถึงจะเป็นองค์เล็กแต่พระสวยพระเดิมค่ะ ค่ะกิ่งดังนะคะสำหรับองค์เล็กๆองค์นี้นะคะ สวยน่ารักน่าใช้น่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรวัดโสธรนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เสือหล่อโบราณหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี เนื้อโลหะรมดำสภาพสวย สภาพสวยนะคะรมดำเต็มนะคะสำหรับเสือนะคะ สวยมากนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสภาพเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเสือหล่อโบราณหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรปี 2534 รุ่นฟ้าคำรณเนื้อทองเหลืองรมดำต่อโค้ด34ใต้ฐานสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ต่อโค้ดใต้ฐานนะคะ สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์แปะยิ้มเนื้อนวะโลหะ ออกวัดหาดแตงโมจังหวัดพิจิตรปี 2551 ต่อโค้ดหมายเลข 2307 สภาพสวยสวยเดิมนะคะองค์พระน่ารักค่ะ เห็นไหมคะสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มนะคะเนื้อนวะโลหะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งนเรศวรวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกปี 2533 เนื้อโลหะสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ พระสวยมากเลยนะคะศิลปะสวยนะคะสำหรับพระกิ่งองค์นี้น่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งนเรศวรวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะเนื้อโลหะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมรุ่น2เนื้อทองผสมสภาพดีมากสภาพดีก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะแต่เก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ น่าเก็บน่าบูชาจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงพิมพ์จอบใหญ่รุ่น3ปี 2555 เนื้อทองผสมต่อโค้ดด้านหลังสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ วัดกำแพงพิมพ์จอบใหญ่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ เก่าๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจัมโบ้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี ปี 2550 ฝังตะกรุดเงินทองคำปิดทองในพิมพ์สภาพสวย สวยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าใช้ค่ะ วันนี้นะคะก็จัดมาถึง2องค์นะคะ สวยเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ทองในพิมพ์ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยจริงค่ะ สำหรับพระผงจัมโบ้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีนะคะ ฝังตะกรุดเงินทองคำปิดทองในพิมพ์ก็จะอยู่ที่องค์ละ250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจัมโบ้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรี ปี 2550 ฝังตะกรุดเงิน 9 ดอกด้านหน้า สภาพสวย สภาพสวยนะคะ ฝังตะกรุดด้านหน้าค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ใต้ฐานแล้วก็รอบๆอีกนะคะ เป็นตะกรุดเงินนะคะ ฝังทั้งหมด9ดอกนะคะ องค์พระสวยมากนะคะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมนะคะ สีสวยค่ะ สำหรับพระผงจัมโบ้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ ฝังตะกรุดเงิน 9 ดอก สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระผงจัมโบ้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี ปี 2550 หลังโปรยผงตะไบสภาพสวย สภาพสวยนะคะ สีก็สวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังจะโรยผงตะไบนะคะ สวยนะคะ ถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ กับพระสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับพระผงจัมโบ้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ หลังโรยผงตะไบสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชานะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ